รีแอคก่อน
Fourth runner-up for Miss Universe is
ไนจีเรีย
เวเน
ไนจีเรีย
เดนมาร์ก
Venezuela!
<gasps> เพราะว่าตอบคำถาม
ก็นั่นแหละ
ไม่โอเคใช่ไหมอ้าวแต่ชุดสวยมากเลยนะ
ก็ลาม อืม
ไม่เองจริงเหรอห้าเลยเหรอ
อืม
อ่ะสี่มาไนจีเรีย
เดนมาร์ก
ไนจีเรีย
The third runner-up is
<laughs> ไม่เคยตรง เฮ้ย
Thailand!
เฮ้ย ตอบคำถามดีมากเลยนะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เม็กซิโกจับมือเดนมาร์ก
อืม ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องให้เดนมาร์กแล้วแหละ
The second
หรือจับมือไนจีเรียวะยิ้ม
runner-up
เฮ้ยทำไมเราเดาผิดหมดเลยวะ
is
เฮ้ยแต่ไนจีเรียเขาเก่งนะ
เดนมาร์ก
อะไรก็เกิดขึ้นได้
Mexico!
โอ้ my god
อะไรก็เกิดขึ้นได้เดนมาร์กมง
พี่เพิ่งบอกว่าอะไร มงเหมาะ
ไนจีเรียมงเหรอ
มงเข้ากับชุดเดนมาร์กใช่ไหม
เออเดนมาร์กจะมงเหรอ
ที่พี่บอกว่ามงเข้ากับชุดเดนมาร์กอยู่
Okay.
นะชุดเขาเมียงนะ
We are down to the final two, Nigeria and Denmark.
แต่ว่าคำตอบเดนมาร์กเขา empower นะ
Please step forward.
เออแต่ถ้าพูดถึงคำถามเออหมายถึงว่าตอบคำถามเอ็นเดนมาร์ก
ยิ้ม เออ เขาตอบ empower นะ
And representing women all over the world as Miss Universe. If for any reason the winner is
เดนมาร์กมง
อืม
unable to complete her duties, the first runner-up
เออเดนมาร์กคงมงแล้วแหละ
will take her place.
เดนมาร์กอยู่ใน top 5ของฉันนะคะ
Good luck, ladies.
ต้องมง
The new
มงแต่อัน
เดนมาร์กมง
Miss Universe is
เดนมาร์กอุ้ยสั่น
Denmark!
เดนมาร์กมงแล้วอ่ะ
Oh my god มงเหมาะกับชุดนางมากเลยยิ้
ชุดชมพูม่วง
ม เออมงเหมาะกับนางมากเลยดูดิดูดิดิเห็นไหมเห็นไหม
แล้ว
พูดไม่ทันขาดคำว่ามงเหมาะกับชุดนางมากดูดิ
เออ อื
แมทไหม
มเออก็ได้อยู่
<laughs>
ก็ได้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 
โอ้ แต่เราเป็นตัวเต็งมาตลอดเลยปะยิ้มที่ดูมามันติดโผมาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่อืม หนูให้นาง top 5นะ
Congrats ด้วยนะคะอุ้ยมงเหมาะมากเลยอะ งง งง
ไม่คือตอน top
งง งง งงดูหน้าแบบว่าฮะฉันได้เหรอ
นางก็คิดว่านางจะไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าไนจีเรียเขาก็ตอบโอเคตอบดีอะ
แล้วเม็กซิโกก็เจ้าภาพด้วย เม็กซิโกก็ตอบดี เฮ้ยแต่ว่ามงไม่ลงยุโรปมานานมากแล้วนะ